โอ้ พี่น้อง <laughs> หอย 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 หอยแครง หอยแครง โอ้ย หลุด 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 ใส่เข้าไปโลด สดๆ น้ำจิ้มตำมือ แซ่บๆ นำกันครับ หอยแครงส่ำกำปั้นพอดี หอยแครงใหญ่ๆ กินเต็มปากเต็มคำ สุดยอดเด้อพี่น้อง น้ำจิ้ม เอาไว้โซ่ซื่อ บ่กิน นี่เนาะ สด แซ่บแน่นอน น้ำจิ้มนี่ขาดบ่ได้เลย อันเวลาตำมือเนี่ย อย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลย รากผักชีเด้อพี่น้อง อย่าลืมใส่ พริกกระเทียมมันใส่อยู่แล้วแหละ ครับ ลวกเลือด แล้วแต่ซะ แซ่บเหมือนกัน หวานจ้วย เบิ่ง มาแซ่บๆ เหมือนกันกับปังปอนด์ โบ้ย โบ้ย ครับ หอยมันสดหั่นนะ แซ่บมหาศาลคือเก่าครับผม ขาดแต่น้ำเก๊กฮวย ผมจะบอกว่าผมออกเหล้าออกเบียร์เด้อพี่น้อง บ่ได้กินนะครับ สาบานออกแล้ว เพื่อหยังชีวิตสิได้ดีขึ้นนะครับผมพี่น้อง แบบ บ่มีหน่วยเน่า บ่มีหน่วยเหม็น สดคู่โต โอ้ โอ้โห แซ่บ แน่ๆ อยากกินนำปังปอนด์พี่น้องตอนนั้น โอ้ย เมนูวันเพ็ญเดือน 12 วันลอยกระทง วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ วันประเพณีไทยของเรานะครับ ประเพณีสำคัญ ประเพณีคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยนะครับผมพี่น้อง ก็เป็นวันลอยกระทง กับทุกคนก็พากันไปลอยกระทง สนุกม่วนเฮฮานะครับผม มีความสุขกันทุกคนเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไผเบิ่งคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ความไข้อย่าได้มีนะครับผม แข็งแรง แข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะครับผมพี่น้อง คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการนานๆ เทอญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด์ด้วยนะ กับเมนูหอยแครงใหญ่นะครับผม แซ่บๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ ไปนะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ